โอ้ยงามจังเลยอ่ะ เดี๋ยวดูต้นสามสิบปีนะคะ นี่คือต้นของเขา และนี่คือดูกิ่งก้านสาขา มันย้อนแสงนะทุกคน อืม ดกสวยมากทุกคน นั่งลงอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดเอาเลยค่ะ ทุกคนค่ะทุกคนเก็บแอปเปิลช่วยคุณลุงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวซอจะบอกวิธีนะคะ ว่าเขามีวิธีการเก็บยังไงค่ะ นี่ค่ะ
어, 맛있다.
อืม ทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไปเกาหลี by Korea นะคะ วันนี้นะคะซอจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บแอปเปิลค่ะ ที่สวนคุณลุงนะคะ ทุกคนจำสวนคุณตาคุณยายได้ไหมคะ ที่จะให้แอปเปิลพวกเรามาทุกปีเลยค่ะ ปีนี้นะคะ คุณตาคุณยายทำไม่ไหวก็เลยแบ่งให้คนเช่าเนาะแล้วคนที่เช่าก็คือเป็นเพื่อนแม่ย่าค่ะ เพื่อนสนิทนะคะ เป็นคุณลุงเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ สนิทกันมากนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นที่สวนคุณลุง แล้วก็ไปเก็บแอปเปิลกัน พาทุกคนไปเที่ยวสวนแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวซอนะคะ จะเก็บหอมช่วยพ่อปู่นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะไปกันค่ะ พ่อปู่อยู่บ้านนะคะ วันนี้มีแต่พวกเราไปกันสามคนค่ะ งั้นเดี๋ยวเรา ปอกหอมนะคะ นี่คือการปอกหอมจ้ะ ลอกหอมนี่คือสวนหอมข้างหลังนะคะ ทุกปีก็จะเก็บเข้าไปไว้ในเฮานะทุกคน น่าอ่าจะเก็บกันประมาณเดือนปลายเดือนพฤศจิกาค่ะ ก็จะเริ่มย้ายต้นหอมเข้าไปไว้ในเฮานะคะ แล้วเราก็จะมีคลิปย้ายต้นหอมกันอีกเหมือนเดิม
탕.
มีโลกส่วนตัวสูงค่ะเจ้าทอง ช่วงนี้มาหาต่อเป็นบางครั้ง
탕 어디가?
ป้าดูคัน <laughs> คันคันคัน
괴로워서 그래, 괴로워서.
ไอ้บู
머리가 괴로워서.
มีดนะจ๊ะมีด ไปค่ะจ้ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถยนต์กันนะคะ อาม่า
네.
แม่นอนอยู่ข้างหลังค่ะ แม่ออกมาสวนนะคะ นั่งเก้าอี้เหมือนพวกเราไม่ได้นะคะ ต้องนอนลงไปค่ะ ว่าเราจะซอจะพาทุกคนนะคะ ไปที่สวนแอปเปิลของคุณลุงจ้า คุณลุง คุณลุงซอเรียกแกว่าคุณลุงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ญาติพี่ชิน แต่เป็นเพื่อนบ้านไม่ญาติ แต่รักกันเหมือนเป็นญาติคนสนิทใกล้ชิดกันรักกันเป็นเหมือนคนในครอบครัวค่ะ มีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าไม่เหมือนไม่ใช่ญาติ แต่ก็เหมือนญาติไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูบรรยากาศข้างหน้าข้างนอกกันนะคะไชเท้ากันค่ะสวนหัวไชเท้า หัวไชเท้าหมดเลยค่ะ มันจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงพระอาทิตย์ค่ะ อากาศหนาวนะคะ เมฆก็จะเยอะหมอกก็จะเยอะค่ะ พระอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ นานๆจะเห็นทีค่ะ เข้าสู่อากาศหนาวเนาะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนกำลังจะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองแล้วก็สีแดงนี่ค่ะ นี่เริ่มเป็นสีเหลืองกันแล้วนะคะ เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ ชิคเก้เฮโยว้าวสู้ทุกคนถึงแล้วค่ะสวนนี้นะคะ เก็บเสร็จแล้วค่ะสวนนี้เป็นสวนข้างๆค่ะสวนเพื่อนข้างๆโอ้ยโยบูโยกี้โยกี้โยกี้ อืมสวนนี้เก็บเสร็จแล้วนี่เหลือสวนนี้ค่ะสวนของคุณลุงนี่แหละไปเราจะพาทุกคนไปดูว้าว ถึงแล้วค่ะทุกคน มาทีไรก็ตื่นเต้นค่ะมาสวนแอปเปิลเนี่ย อุ้ยดีใจอ่ะ มามาเร็วๆเดี๋ยวให้แม่ย่าขึ้นหลังก่อนนะคะเดี๋ยวทุกคนดูวิธีการลงรถนะคะเอามา นี่คือวิธีการลงรถ
아이고 좋아라.
นี่ค่ะลงมาแล้วจ้าปะค่ะ 안녕하세요คุณลุงคุณลุงคุณลุงดีใจพวกเรามาหานะคะ คุณลุงดีใจมาทีไรคุณลุงก็ยิ้มถึงเทศกาลปีใหม่นะให้ให้ให้ทิปซองไม่ใช่ทิปนะให้ของขวัญเด็กอะค่ะเขาเรียกว่าใส่ซองให้ซองตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้นะคะ ให้ทีละสามพันแล้วก็เก็บใส่กระปุกไว้นะคะโอ้ย นี่ค่ะเดี๋ยวพาทุกคนมุดเข้าไปดูข้างในค่ะโอ้โหทุกคน นี่มันดงแอปเปิลชัดๆดงสวรรค์แอปเปิลแน่นอนค่ะ สวยมากทุกคนมันสวยจริงๆอ่ะดูสิคะ ป๊าด ลูกยังใหญ่ โอ้ยทุกคน ดูตรงนี้ดิคะงามันห้อยลงมาแบบ มันห้อยเป็นพวงลงมาเลยอะค่ะ เหมือนเป็นป่าหิมพานต์แอปเปิลเลยค่ะเนี่ย ห้อยลงมาอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ยสวยอะ นี่สมมุติเข้ามาข้างใน นี่คือต้นสามสิบปีอันนี้คือถ้าต้นใหญ่ๆนี่คือสามสิบปีค่ะ ป๊าด โอ้ยงามจังเลยอะ สวยอะค่ะ เดี๋ยวดูต้นสามสิบปีนะคะ นี่คือต้นของเขา และนี่คือดูกิ่งก้านสาขาค่ะ มันย้อนแสงนะทุกคน โอ้ มันดก ดูดูอันนี้ค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ อันนี้เป็นเสียงสัญญาณไล่นกในสวน ในสวนแอปเปิลค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ลูกอย่างเดียว ดกมาก เราไม่ขึ้นไปแล้วค่ะ ดกเต็มเลยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ โอ้โห นี่หนูต้นเดียวแล้วเนี่ย โอ้ยงาม ไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย โอ้โห งามมาก โอ้ยสวยจัง เข้าไปดูใกล้ๆไหมคะ ทุกคนดูลาย ลายที่เราซื้อกินในห้างในมาร์ทเนี่ยค่ะ นี่ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ใหญ่กว่ามือซะอีก ลูกเนี้ยเอาเดี๋ยวซอบอกน้ำหนักทุกคน ลูกเนี้ยประมาณสี่ขีด เนี่ย เกือบครึ่งโลอะลูกเดียวเนี่ย เกือบครึ่งโล นี่ ลูกเดียวเกือบครึ่งโล สองลูกก็พอดีค่ะ หนึ่งกิโล ซอก็ขายผักบ่อยนะคะ กะเอา ชั่งน้ำหนักบ่อย โอ้ อันนี้ก็งามค่ะ ไม่ต้องกลับแล้วค่ะ บ้านที่ทุกคนคือต้นเดียวนะคะ เนี่ย นี่ต้นนี้ต้นเดียวค่ะ ดูมันเป็นพุ่ม นะ ดกเนาะ สวยจริงๆ อ่า แล้วมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้สามสิบปีค่ะ อันนี้โหเจ้าแม่เลยค่ะ ต้นใหญ่มาก แล้วดูลูกมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกิ่งของเขา กิ่งของเขาไปฝั่งนั้นอีกนะคะ โอ้ย <laughs> สวยจริงๆอะ ดกไหมคะทุกคน สวยงามมาก สวยสวยสวย อยู่ติดกับถนนเลยค่ะ อืมทุกคน ดกอ่ะ โหต้นนี้ก็สวยทุกคนมีแต่ต้นสวยๆดูดิคะ ว้าวโหอยากถ่ายรูปอ่ะ อันนี้สวยมากเลยค่ะมุมเนี้ย อุ้ยต้นนี้ก็สวยต้นนี้ออกสีชมพูค่ะ โอ้ยงามทุกคนไปดูใกล้ๆเนาะ ทำไมงามอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ทุกคนดูผิวของมันผิวมันชมพูมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือในกล้องนี่คือสีจริงกับกับอ่ากับของจริงเลยนะคะ ฮะเอามา โต๊ะ อะ อามูกันไหนยะ ขึ้นกอนี่ค่ะขึ้นกอ คุณลุงบอกว่าให้เด็ดเลยเด็ดเด็ดโชว์ทุกคนเลยคุณลุงบอกแบบนี้ค่ะเมื่อกี้ อืม 엄청 예뻐요
아이고, 이쁘네.
이거는 뭐 가정 없더라고 그러는데 뭐.
이게 수동으로라
กินสดๆจากสวนเลยค่ะ
기계가 아니기 때문에
이거를 손으로 <laughs> 선별한다.
어,
손으로 선배야지. 기계도 없는데 기계까지 사?
그러게요. 어떻게 하는데?
그냥 손으로 대충 하고 말아야지.
대충 하면 돼. 손으로 하고 말아야 돼.
이게
아예 딸 때 이쁜 것만 먼저 따고
그게 안 돼.
그게 안 돼요?
예.
안 돼. 이게 이
일단은 따서 들여놓고 선별을 해야지.
어때요, 엄마? 맛있어? 음.
이거 선별하는 거 진짜 그게 큰일이겠네요.
음. 그게 진짜 일이더라니까.
이렇게 생긴 게 지금 시들어.
예.
시들, 이런 거 따야 돼. 이런 거 따서.
아, 맛있어.
맛있어?
달라.
달라요. 음. 아이고, 맛있겠다.
네, 때든 마이 초콜릿 마이 때 ปีนี้กินเยอะมาก
<laughs> 어, 좋아.
지금
알라요.
음.
นี่เราก็จะกินกันสดๆจากต้นเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ
어, 맛있다.
얘네 아빠도 담배 피면 옛날에
อื ม
피자마다 배 아프다고 화장실 맨날 그랬었거든.
ทุกคน
아침마다.
กัดเข้าไปนะคะ
이거
น้ำเยอะมาก
나는 담배 피러 가는 건데
มัน แตกออกมาน้ำเยอะแล้วแบบมีความเปรี้ยวความหวานผสมกัน
별로
แล้วก็แบบพอดีพอดีคือมัน
직업 바꾸셔야겠.
มันอร่อยมากค่ะทุกคน พ่อปู่พลาดมากเลยค่ะที่ไม่ได้มาด้วย พ่อปู่ชอบกินแอปเปิล
농사
มาก
거기는 진짜 딸 거.
ๆ อืม
알았어. 이런 거 따야겠다.
ทุกคน
여기 거는 또 사과가.
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
차가 엄청 비싸겠다.
맛있다. ผ้าสีเลื่อมๆตรงนี้นะคะ ก็คือเอามาใส่ตรงข้างล่างของต้นมันค่ะ กันแมลงนะคะ แมลงเวลามันบินมามันก็จะแบบแสบๆตาค่ะ ป้องกันแมลงค่ะ แสงสะท้อนใส่ตาใช่ไหม แม่เคยบอกครั้งหนึ่งอะว่ามันป้องกันแมลง แล้วก็มาเก็บแอปเปิลกันค่ะทุกคน เก็บแอปเปิลช่วยคุณลุงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวซอจะบอกวิธีนะคะ ว่าเขามีวิธีการเก็บยังไงค่ะ เมื่อกี้คุณลุงสอนมานะ เราก็จะเก็บไปก่อนแป๊บนึงนะคะ
응.
แล้วเราก็จะตัดขั้วตรงนี้ออกค่ะ ตัดออกนิดนึง อีวิซอยโอปะ
이거 길어? 조금
อ่าชิลโยก็คืออาภา
찔러요. 음, 음. 음, 어.
อ่า ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะต้องตัดให้มันสั้นค่ะ เพราะเดี๋ยวเอาไปวางเป็นชั้นสองชั้น ไอ้ตัวแหลมๆนี้นะคะ เป็นขั้วแหลมๆมันจะได้ไม่ไปทิ่มเพื่อนค่ะ เพราะถ้ามันไปทิ่มตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะผิวตรงนี้ก็จะเสีย แล้วก็จะราคาตกค่ะ อืม นี่ถ้าตัดอย่างนี้เลยนะคะ เวลาไปวางทับกันนะคะ อันนี้มันก็จะไปขูดเพื่อนนะคะ ไป นี่ค่ะ มันก็จะไปขูดแบบนี้ค่ะ ไปขูดแบบนี้ทำให้ผิวตรงนี้เสียค่ะ
아, 이거 장갑을 껴야 좋은데.
เราก็เลยจะต้องตัดตรงนี้นะคะให้มันสั้น
괜찮아? 아니 아니.
있어.
아니 아니 아니.
แบบนี้
장갑.
เวลาไปวางทับกันมันก็จะได้สวยงามค่ะ
그래, 이게
아, 맨손도 상처.
อันนี้คือไซส์ปกตินะคะ ทุกคนยังไม่ยังไม่ใหญ่มาก
이거는 하, 하나 에
หวานกรอบมากเลยค่ะยิ่งเป็นหน้านี้นะคะ
다섯 개가 달려.
คืออร่อยมาก
한 가지.
이거 그치?
사람 써서 돈이 많이 안 맞겠지. 다섯 개
손대려면 또 손대는데 그냥 돈백만 또 달아.
그죠? 그건 사람 써야죠.
예. 내가 기술자가 아니기 때문에. 내가 서울이란 거나.
아니에요. 제가 받아왔어요.
거의?
예.
아니, 내 것도 나는 그냥 서로 돈이
ตรงนี้สวยมากทุกคนนั่งลงอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดเอาเลยค่ะ ทุกคนดูลูกมันใหญ่ใหญ่ไหมคะสองลูกเท่ากับหน้าโซนอะ
하나를 엎어놓고 이때는 뭐 애초에 따 서
ป๊าดสวยขนาด สวยมาก
짜죠?
โอ้งาม
어, 이거 익었다.
โอ้หนักมากเลยค่ะ สองลูกครึ่งกิโลสองลูกครึ่งกิโลสี่ลูกหนึ่งกิโลพอดีเลยค่ะ ใช่ สองลูกครึ่งกิโลยังหนักช่วยเยอะมัดเอาเตะ
사과 엄청 달고 아삭거리고 맛있어요. 음, 대박.
건강 해시 해시
음, 엄청 맛있어요, 사과. 앙. 먹어볼까?
Sorry.
아, 되게 맛있겠다. 햇빛 받아 달아. 햇 빛 많아 달아.
อ๋อ สวรรค์แอปเปิลนะคะ
와, 대박.
<laughs> เทบักเทบักออกมา
아니 여기
ไม่อยากสุดยอดสุดยอด
사과 담은 거 여기다 담은 게야?
아니?
어? 안 가.
사과 담은 컨테이너 어디 갔어?
อืมสวย
세연이가 했나?
อืมงามตัดไปหอมไปค่ะอย่างนี้คืออร่อยมากอื้อหือเสียงนก
หอมไหม
หอมมากเลยค่ะทุกคนกลิ่นแอปเปิลอ่ะอืม
이것도 키가 커야 일이 아니.
됐어?
เสร็จแล้วจ้า สวยไหมคะ อืม
아미타불 그릇
อืม
예뻐 주세요.
เซเกะอันนี้ที่ที่เก็บมานี่คือยังไม่ได้สวยนะทุกคน เป็นไซส์คือไม่ใช่เกรด A นะคะ อันนี้เป็นเกรด C เลยแหละ เพราะว่าเกรด A เราต้องเก็บไว้ขายนะคะ เกรด A ก็รุ่นนี้ค่ะ
살 살.
รุ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เกรด A อันนั้นนะเก็บไว้ขาย อันนี้ก็จะเป็นลูกที่แบบอ่า
이거 아미타 풀?
ขอบคุณค่ะแม่บอกเอาไว้ไหว้พระเอามาแล้วคนนี้ อันนี้ไว้ไหว้พระรวย เขามาเช็คค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่มันมีตำหนิอย่างเงี้ยค่ะ มีรอยช้ำ เป็นแบบนี้นะคะ ขายไม่ได้ก็มาทานค่ะ ลูกสวยๆก็ไปขาย ค่ะวันนี้นะคะซอก็จะมาขอตัวลาทุกคนนะคะในห้องพระนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวันนี้นะคะ พาทุกคนไปสวนแอปเปิลเนาะแล้วมันก็สวยมากเลยค่ะ ขนาดต้นแบบอายุ สามสิบ ปีก็มี ยี่สิบ ปีก็มี คือต้นที่แก่สุดคือ สามสิบ ปีเนาะยังอร่อยอยู่เลยค่ะทุกคน คือแบบอายุก็คือยังแซ่บอยู่นะคะ มีลูกแล้วก็ยังแซ่บอยู่นะคะ ก็คือมีลูกตั้งหลายอันก็ยังแซ่บยังอร่อยอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็ มีคลิปทำห้องนะคะ ก็คือห้องอ่ะตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วทุกคนก็คงอยากจะเจออยากจะดูแล้วใช่ไหมคะซอจะลงคลิปวันอาทิตย์นะคะอ่าจริงซอเห็นมีคนไปเขียนว่าทำบ้านใหม่จริงๆไม่ได้สร้างบ้านใหม่นะคะทำห้องเพิ่มบ้านซอเอิ้นว่าแอมห้องเพิ่มค่ะ ก็คือทำทางเดินนะคะทำห้องขึ้นมาเฉยๆค่ะ ทางเดินของเรามันเป็นทางเดินเนาะ มันเหมือนเป็นถนนทางเดินนะคะ เราก็เลยทำห้องซะตรงนั้นให้เรามีพื้นที่เก็บของเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนไปดูค่ะ ตอนนี้ช่างนะคะเขาอะทำได้แบบได้สวยมากเลยค่ะ คือทำได้ไปเยอะแล้วค่ะ สรุปว่าให้ช่างมาทำนะคะ เพราะว่ามันมันมันยากค่ะ เราทำเองไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องได้จ้างช่างมาค่ะ เขาก็มาทำให้เราจนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็สวยสวย เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะคะ จะมีเก็บผักกาดค่ะ มีเก็บผักกาดขาวกับที่บ้าน ถ้าเก็บเสร็จเคลียร์อะไรเสร็จไม่ยุ่งเนาะ แล้วมันมีเวลาเนาะ ช่วงวันอาทิตย์เดี๋ยวซอก็จะลงคลิปพาดูบ้านนะคะ พาดูห้องนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องให้ซอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ซอด้วยนะคะ มันคือกำลังใจค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะทุกคน ชอบมากๆมากๆ หรือไม่ชอบ หรือว่าชอบอยู่ก็กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ มันก็คือกำลังใจหมดเลยค่ะ โอเค วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง วันนี้ซอขอตัวลาไปก่อน เจอกันอีกทีก็วันอาทิตย์นะคะ ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ